พ่อหนุ่มวันนี้มาซื้อ อาร์มยนนะครับ เอ็ม เอส อิตาลีนะครับ นี่ <laughs> มาตากฝนเลยนี่
ครับ มาแบบฝนหนักๆเลย
อ๋อ อืม สมพอแต่ตั้งก็เปียกหมดเลยเนาะ
ครับ
อืม
เดี๋ยวกลับไปเอาตังค์มาซื้อไอ้น็อตเทาอยู่
อืม ไง เฮ้ยหันมาหน่อยดิ ลงกันเลยครับไม่รู้ว่า <laughs> ใช่ไหมใครเป็นใครเนี่ย อ่าเหมือนกันมากนะครับสองหนุ่มนี้ อันนั้นเป็นคู่แฝดเนาะ
ครับ
อ่า โอเคใส่คันไหนนี่เอาไปใส่คันไหน
เอาใส่กันลูกมาอีกครับ
อ๋อคันนั้นใส่กล่องอะไรเรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยหมดแล้วพร้อมสิ่ง
เออไปท้ายไอ้ใส่แคมตัวเดียวมันขี้คุย
มันไม่กล้าวิ่ง มันท้ากันเนี่ยห้าสามมันมันกล้า
อืม อืม
ทำแค่มินเนยมันยังไม่กล้า มันคืออีก ไม่รู้เอารถ เจ้าของมาดะแป๊บใส่มั่วหมดเลย
อ่าฝนอยู่แล้วแหละขับไปขึ้นสบาย นะครับเจ้าของบอกด้วยครับว่ารถเป็นอะไรครับ
เบรกไม่อยู่ครับ
เบรกไม่อยู่เลยเนาะ
ครับ
แต่ข้างหน้าก็ไม่มีมีแต่ข้างหลัง
ครับ
ข้างหลังก็เบรกไม่อยู่ทำไงดีและขับมาได้ยังไงนี่
ทำไม่ได้ครับ
อืม เอาละครับรถเวฟร้อยคันงาม โลแดงนะครับ เบรกไม่อยู่เลยครับข้างหน้าไม่ต้องพูดถึงไม่มีนะครับ ส่วนข้างหลังก็ เอา เหยียบไม่ลงนะครับ เอานะครับส่วน ยางนอกนะครับ ผมคิดว่ารถนี้วิ่งถอยหลังแน่นอนเลยนะครับ ไม่ได้ใส่ผิดดอกไอ้นายไม่ได้ใส่ผิดแต่ไม่อยากให้เหมือนชาวบ้าน เนาะ อันนี้คือการแก้ตัวให้นะครับผมแก้ตัวให้เอง นะครับให้มาอย่างดี นะครับ ดูแต่สเตอร์นะครับประมาณกี่ฟันเนาะเนี่ยเจ้าของตอบหน่อย ยี่สิบห้าฟันนี้อืม แล้วแรงเวลาเราขับไปเป็นไงบ้าง อ๋อ แรงแรงเกียร์หนึ่งเกียร์สองสามสี่ก็จบเลยเนาะ ใช่ไหมอืมไม่เป็นไรขอให้ได้เล็ก อ่านะครับดูที่ยางดุมนะครับท่านพี่น้อง ใส่ไม่หมดเลยนะครับ ไอ้นายทำไมใส่ลูกยางดุมแค่นี้ล่ะครับเพราะอะไรครับ
ไล่เบาครับ
ฮะ
ไล่เบาครับ
<laughs> เอานะครับวันนี้ไล่เบาลูกยางดุมนะครับอะไรที่ อะไรที่หนักครับพ่อหนุ่มเอาออกหมดเลยอันนี้เอาอะไรออกบ้างนี่ บูทสเตอร์ก็ไม่ใช้เนาะ เราไม่เราไม่เราไม่ใส่บูทสเตอร์เพราะอะไรครับ อ๋อมันหนักเนาะเป็นเหล็กเนาะเออไล่เบาสุดยอดแล้วครับคันนี้ อันไหนที่หนักบูทกลางก็ไม่ใส่นะครับ บูทสเตอร์ก็ไม่ใส่ ยางดุมก็ใส่มาแค่นี้นะครับ โอ้โหไล่เบายางดุมนะครับ มีทุกอย่างนะครับ วัยรุ่นยุคใหม่อะไรที่หนักเอาออกหมด นะโอเคติดตั้ง โดยช่างบุญหอ ทดลองแล้วเบรกอยู่ดีเลยเนาะโอเคครับเดินทางปลอดภัยครับ ดีครับ